สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่ามาเล่าต่อ วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลา ไปสัมผัสเรื่องราวความเป็นมา รู้จักกับศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือ ฮวงจุ้ย ใครที่กำลังอยากเสริมดวง เสริมโชคลาภในชีวิต บอกเลยว่าห้ามพลาด คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางบ้านอยู่แล้วสบายใจ บางบ้านกลับรู้สึกอึดอัด ฮวงจุ้ยอาจเป็นคำตอบ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความเข้าใจศาสตร์แห่งการปรับสมดุลชีวิต ที่มีมานับพันปี ฮวงจุ้ยเป็นศาสตร์จีนโบราณที่มีอายุยาวนานกว่า 3,000 ปี คำว่าฮวงจุ้ยแปลตรงตัวว่าฮวง คือลม และจุ้ยคือน้ำ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของธรรมชาติและการไหลเวียนของพลังงาน ศาสตร์นี้ว่าด้วยการจัดวางสิ่งของและปรับแต่งสภาพแวดล้อมให้สอดคล้องกับธรรมชาติ เพื่อให้พลังงานชีวิตหรือชี่ไหลเวียนอย่างสมดุล เชื่อกันว่า การจัดฮวงจุ้ยที่ดีจะนำมาซึ่งโชคลาภ สุขภาพ ความเจริญรุ่งเรือง และความสุขในชีวิต หลักการสำคัญของฮวงจุ้ย คือความเชื่อที่ว่าพลังงานชีวิตหรือชี่ไหลเวียนอยู่รอบตัวเรา เช่น ภูเขา แม่น้ำ สิ่งก่อสร้าง ล้วนมีผลต่อการไหลเวียนของชี่ และการจัดวางสิ่งต่างๆ อย่างเหมาะสมจะช่วยให้ชี่ไหลเวียนได้สะดวก นำพาโชคลาภมาสู่ผู้อยู่อาศัย หลักสำคัญต่อมาคือ ยินและหยาง เป็นสัญลักษณ์ของสองขั้วตรงข้ามที่เกื้อหนุนกัน เช่น สว่างมืด ร้อนเย็น หญิงชาย ฮวงจุ้ยเน้นการสร้างสมดุลระหว่างยินและหยางในสภาพแวดล้อม ทิศทาง ทิศต่างๆ มีอิทธิพลต่อชีวิตคนเราต่างกัน เช่น ทิศเหนือเกี่ยวข้องกับอาชีพ ทิศใต้เกี่ยวข้องกับชื่อเสียง หลักสำคัญที่ 3 คือ ธาตุทั้ง 5 ได้แก่ ไม้ ไฟ ดิน ทอง น้ำ ซึ่งมีความสัมพันธ์กันแบบส่งเสริมและขัดแย้ง ฮวงจุ้ยนำหลักธาตุทั้ง 5 มาใช้ในการเลือกวัสดุ สีสัน และการจัดวางสิ่งของ อย่างที่ทราบกันแม้ว่าฮวงจุ้ยจะเป็นศาสตร์จากจีน แต่ก็มีคนไทยไม่น้อยที่เชื่อและศรัทธา เนื่องจากชาวจีนที่เข้ามาตั้งรกรากในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก ทำให้วัฒนธรรมจีน รวมถึงความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ย ได้แพร่หลายเข้ามาในสังคมไทย และผสมผสานเข้ากับความเชื่อดั้งเดิมของไทย ทำให้เกิดเป็นความเชื่อที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว คนไทยมีความเชื่อเรื่องโชคลาง และการแสวงหาความเป็นสิริมงคลในชีวิต การนำหลักฮวงจุ้ยมาใช้จึงเป็นการเสริมสร้างความเชื่อมั่น ว่าจะนำมาซึ่งโชคลาภและความเจริญรุ่งเรือง หลายคนยังเชื่อว่าฮวงจุ้ยสามารถช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆ ในชีวิต เช่น ปัญหาสุขภาพ ปัญหาความรัก หรือปัญหาด้านการเงินได้อีกด้วย วันนี้ช่องเล่ามาเล่าต่อ จึงมีความเชื่อและเคล็ดลับฮวงจุ้ยแบบง่ายๆ มาบอกกับทุกคน พร้อมแล้วไปรับฟังกันเลย ตำแหน่งประตูหรือหน้าบ้าน เชื่อกันว่าเปรียบเสมือนปากเสมือนจุดเริ่มต้นของการเปิดรับโชคลาภและสิ่งที่เป็นมงคลเข้าบ้าน ในจุดนี้ควรทำความสะอาดพื้นที่ให้เปิดโล่ง ไม่วางสิ่งของกีดขวางทางเข้า หากมีส่วนที่ชำรุดไม่ว่าจะเป็นลูกบิดหรือบานพับ ควรจะซ่อมให้ใช้งานได้ดี และส่วนบ้านสมัยใหม่เดี๋ยวนี้นิยมทำประตูที่มีบานกระจก ควรทำความสะอาดให้ใสไม่มีหยากไย่ และการกวาดพื้นจะต้องกวาดจากบริเวณหน้าบ้านไปหลังบ้าน ถือเป็นการกวาดเอาทรัพย์สินเงินทองเข้าบ้าน บริเวณห้องนอน ไม่ควรตั้งเตียงตรงกับประตูและประตูห้องน้ำ ชาวจีนเชื่อว่าหากวางส่วนใดส่วนหนึ่งของเตียงให้อยู่ตรงกับเส้นทางเข้าออกของประตู เป็นทางขวางทางพลังพิฆาต ซึ่งอันตรายต่อสุขภาพ บริเวณห้องครัว เป็นบริเวณที่เสมือนหัวใจของบ้าน แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่ง และสุขภาพ ควรทิ้งอาหารที่หมดอายุในตู้เย็น และตู้กับข้าวแล้วซื้ออาหารดีๆ มาเติม และควรจัดเก็บให้เป็นระเบียบ ของมีคมควรเก็บให้มิดชิด โดยเฉพาะจาน ชามที่ใช้จะต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่บิ่นหรือแตกร้าว เพราะเชื่อว่าจะนำความอัปมงคลมาสู่ครอบครัว เมื่อห้องครัวสะอาดก็เชื่อว่าจะช่วยเพิ่มโชคลาภและเงินทองมาสู่เจ้าของบ้าน อีกเรื่องที่สำคัญสำหรับห้องครัว คือเตาไฟไม่ควรอยู่ใกล้ซิงค์น้ำเกินไป เนื่องจากเตาไฟเป็นธาตุไฟ ส่วนอ่างล้างจานและก็อกน้ำเป็นธาตุน้ำ ซึ่งเป็นธาตุที่อยู่ตรงข้ามกัน ถ้าหากนำมาวางรวมกัน ก็จะทำให้เกิดการโต้แย้ง และหงุดหงิดง่ายได้ นอกจากนี้ธาตุน้ำยังไปกดธาตุไฟ ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของผู้อยู่อาศัย วิธีการปรับแก้ฮวงจุ้ย หากมีพื้นที่ห้องครัวจำกัด ก็สามารถแก้ไขได้ โดยการนำธาตุที่อยู่ตรงกลางระหว่างธาตุไฟ และธาตุน้ำมาคั่นไว้ตรงกลางอย่างธาตุไม้ เช่น แจกันใส่ดอกไม้ หรือแจกันใส่ต้นไม้ ก็จะช่วยปรับสมดุล และลดพลังของทั้งสองธาตุได้ วันนี้คงพอหอมปากหอมคอกันเท่านี้ก่อน เพราะถ้าจะพูดกันคลิปเดียววันนี้คงไม่หมดเป็นแน่แท้ หวังว่าเรื่องเล่านี้จะเป็นประโยชน์ และทำให้คุณเข้าใจศาสตร์ฮวงจุ้ยมากขึ้นนะครับ หากใครมีประสบการณ์ หรือเรื่องราวเกี่ยวกับฮวงจุ้ย ก็เขียนคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดเรื่องราวดีๆ แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง เล่ามาเล่าต่อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ